สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่โชว์รูมรถที่หรูที่สุดในย่านพระรามเก้ากับ เอ จี Car ค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้องบอกเลยว่า เอ จี Car ของเรานะคะเป็นโชว์รูมนำเข้ารถยนต์อิสระจากต่างประเทศค่ะ โดยเน้นนะคะจำหน่ายรถยนต์นำเข้าจากต่างประเทศประเภทรถหรู รถซุปเปอร์คาร์นะคะ และด้วยความไว้วางใจจากลูกค้ามามากกว่า สามสิบ ปีนะคะ ทางโชว์รูม เอ จี Car ของเรานะคะ ได้ตอบสนองการตลาดตามความต้องการของลูกค้า โดยเรายังมีศูนย์บริการหลังการขายที่ครบครันนะคะ ไว้ให้คุณลูกค้าได้มาใช้บริการหลังการขายด้วยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้กิ๊กยังได้รับเกียรตินะคะจากคุณน็อตนะคะ ซึ่งเป็นผู้บริหารนะคะจาก เอ จี ค่ะพระรามเก้าค่ะ วันนี้เนี่ยกิ๊กก็มาพร้อมกับรถยนต์สุดหรูนะคะ Bentley Bentayga Hybrid ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณน็อตนะคะก็จะมาร่วมพูดคุยกันนะคะว่าส่วนสำคัญนะคะแล้วก็ข้อมูลเบื้องลึกนะคะของตัว Bentley รุ่นนี้มีอะไรบ้างนะคะ ไปพบกับคุณน็อตเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณน็อตค่ะ
ครับ
กิ๊กมีความชื่นชอบในรถยนต์รุ่นนี้อยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้อยากจะได้คุณน็อตเนี่ยมาร่วมคุยเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคันนี้นะคะ คุณน็อตมีอะไรอยากจะแนะนำเกี่ยวกับคันนี้บ้างคะ
ได้ครับอย่างเดี๋ยวผมจะเริ่มพูดถึงตัวสเปคก่อนนะครับสำหรับ Bentley คันนี้ก็ใช้เครื่อง
ค่ะ
สามพัน ซี ซี วี หก Hybrid นะครับ
ค่ะ
สำหรับเออแรงม้าคันนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า ความเร็วศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ ห้าจุดสอง วิแล้วทำ top speed ไม่เบาครับสำหรับรถคันใหญ่น้ำหนักเยอะขนาดนี้ก็ที่อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าตัวรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยของตัวเบลเล่รุ่นนี้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบความหรู ความคลาสสิก ความที่เป็นเบลเล่ของเขานะคะ เขาก็จะมีกระจังหน้าที่เป็นอลูมิเนียมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กระจังหน้าค่อนข้างใหญ่เลยครับ
แล้วก็ค่ะ แล้วก็ยังมีตัวสัญลักษณ์นะคะของเบลเล่ด้านหน้านี้ คือต้องบอกว่าขับไปไหนไม่ซ้ำใครบนท้องถนนแน่นอนค่ะ
ถูกต้องครับ อย่างคุณกิ๊กอาจจะเห็นว่าเบนเล่ตัวรุ่นก่อนๆจะเป็นสีดำซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เราได้เลือกสีมาเป็นสีเงิน
ค่ะ
ซึ่งสีเงินตัวนี้ก็ชื่อ Hallmark แล้วก็เป็นสีเงินที่เบนเล่เพิ่งออกใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่เรียกว่าเป็นสี All เอ่อ All New Tint Silver นะครับ ซึ่งปกติแล้วเบนเล่จะมีสีเยอะมากๆนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมลองไปดูในเพจนะครับ
ค่ะ
สำหรับสีเงินโดยเฉพาะก็มีถึง สิบสี่ สี แต่ว่าสี Hallmark เนี่ยนะครับเป็นสีที่แบบให้ความเป็นผู้ชายเป็น masculine แต่เป็นมีความอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วถ้าเกิดคุณกิ๊กสังเกตข้างหน้าดีๆนะครับ
ค่ะ
ก็จะมี option ที่เพิ่มความการขับขี่ให้สะดวกก็คือ
ค่ะ
Adaptive Cruise Control นะครับของข้างหน้าที่เป็นเอ่อรูปกลมๆสองด้านนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
option เอ่อ Night Vision ที่อยู่ในแพ็กเกจ
ค่ะ
Touring ครับ ส่วน สอง option นี้เดี๋ยวเราจะไปคุยคุยกันข้างในรถนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเรายังมีตัวไฟหน้านะคะที่ได้ inspiration มาจากแก้วแชมเปญคือต้องบอกว่าดูหรูหรานะคะ เหมือนแบบว่ามีเพชรมีคริสตัลนะคะ เข้ามาอยู่ในหลอดไฟของคุณนะคะ คือสวยมากๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวกิ๊กกับพี่น็อตนะคะ
ครับ
จะไปดูบริเวณด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับด้านข้างนะคุณกิ๊กก็จะเห็นว่าเป็นล้อแม็กขนาด
ค่ะ
ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นล้อแม็กเอ่อ
ค่ะ
Ten Spoke Directional Turn ซึ่งทำสีออกมาสวยงามนะครับ ก็จะมีเอ่อพ่นเป็นสีดำครับ แล้วตัวตรงลายล้อแม็กก็จะเป็นลาย Diamond Turn นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวเบรกก็จะเป็นเบรกสีแดง standard เบรกสีแดงนะครับ แล้วก็ผมอยากจะบอกว่าล้อแม็กเนี่ย ยี่สิบสอง นิ้วเนี่ยอาจจะดูใหญ่แล้วคนคิดว่าอาจจะขับแล้วมันกระเด้งแต่จริงๆอะลองขับในซอยนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกมันนุ่มนวลมากเลยครับ แล้วก็ลองสังเกตดูง่ายๆครับว่าตรงแก้มยางค่อนข้างหนาก็เลยทำให้รถแบบขับขี่นุ่มนวลสบายครับ
ถือว่าน่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะคะ อันทีนี้ค่ะต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเขาเป็น
ครับ
ตัวไฮบริดนะคะ ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีเป็นที่ชาร์จตั้งอยู่ฝั่งนี้นะคะ
ต้องครับ ส่วนที่ชาร์จก็จะอยู่ตรงนี้ครับปึ๊บ
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันรายละเอียดทางด้านในนะว่าเออการใช้งานแบตเตอรี่ใช้ได้กี่กิโลเมตร ต้องชาร์จอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปคุยกันด้านในดีกว่าค่ะ คุณน็อตขาก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะคะ
ครับ
กิ๊กอยากจะให้ทุกคนนะคะได้เห็นกุญแจรีโมทของรถคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะกุญแจเขาจะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็จับถนัดมือมากๆนะคะเขาจะมีเป็นแบบลาย diamond cut นะคะของตัวเบนเล่อยู่แล้ว สามารถ control การปลดปลดล็อกนะคะ หรือว่าการล็อกประตูรวมไปถึงการเปิดประตูรถด้านหลังด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะถ้ากิ๊กถือของเยอะแล้วไม่อยากที่จะปลดล็อกจากรีโมทสามารถทำอะไรได้บ้างคะ
ก็อันนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบ Comfort Entry นะครับ ก็สามารถถือกุญแจอยู่ในกระเป๋าก็ได้อยู่ในเอ่อกระเป๋าสะพายก็ได้แล้วก็เปิดได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ อืมคุณผู้ชมค่ะมีไฟด้วยค่ะ สุดยอดมากๆเลย อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นไฟ Option Mulliner เอ่อ Welcome Lamp นะครับ ก็คือจะเป็นแบบเอ่อโลโก้เอ่อ
ค่ะ
Bentley อยู่ตรงพื้นนะครับ เป็นไฟ แอล อีดี
อืม
แล้วถ้าเกิดสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงโลโก้ Hybrid ก็จะเป็นไฟแบบ Illuminated มีเอ่อ แอล อี ดี ฉายนะครับ ก็เป็นกิมมิคเล็กๆที่เราใส่ลงมาใน
ค่ะ
detail รถคันนี้นะครับ
แต่ว่าถือว่าเป็น gimmick detail ที่ดีมากๆ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราแบบไปจอดรถในที่มืดอ่ะ มันก็ช่วยให้เราได้แบบว่าเสริมสร้างความปลอดภัยในการที่จะแบบก้าวขึ้นรถได้ด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ถูกครับ ใช่ แล้วก็เห็นด้วยครับว่าเป็นยี่ห้อเบนเล่ครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ
มีสไตล์ดีครับ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่า
ครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะกิ๊กก็เข้ามาอยู่ภายในรถยนต์สุดหรูคันนี้แล้วค่ะกับ Bentley Bentayga ค่ะ และตอนนี้นะคะต้องบอกว่าภายในของเขานะคะสวยแล้วก็คุมโทนมากๆเลยค่ะคุณน็อต
ครับสำหรับภายในเราก็ได้เลือกมาเป็นสี New Market Tan กับสี Burnt Oak Split นะครับซึ่งถ้าเกิดคุณกิ๊กสังเกตดีๆครับว่าตรงเนี้ยคอนโซลหน้าก็จะเป็นหนังทั้งหมดนะครับพวงมาลัยก็หุ้มหนังทั้งหมดตรงข้างบนก็จะดูคุมโทนระหว่าง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สีข้างล่างกับข้างบนทำให้แบบรถดูข้างในภายในดูค่อนข้างลงตัวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับพวงมาลัยของคันนี้นะคะ พิเศษไม่เหมือนใครตรงที่ทางโรงงานนะคะเขาใช้เป็นแบบเย็บนะคะด้วยมือนะคะมากกว่า แปด ชั่วโมงต่อ หนึ่ง อันเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าดูเป็นแบบว่า Luxury มากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ
ครับ
ออปชันต่างๆภายในรถนะคะค่อนข้างครบครันและตอบสนองการใช้งานของผู้ขับขี่ค่ะ รวมไปถึงพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะแนะนำนะคะในจุดต่างๆให้ทุกท่านนะคะได้ชมกันว่ามีอะไรบ้างค่ะสำหรับจุดแรกเลยนะคะที่พวงมาลัยตรงนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการสั่งงานพวกเกี่ยวกับในเรื่องของการโทรและเป็น Navigator นะคะและสำหรับอีกข้างหนึ่งนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการปรับโหมดหน้าจอต่างๆว่าคนที่ขับรถเนี่ยอยากจะใช้ในโหมดไหนบลูทูธการโทรนะคะหรือจะเป็นในเรื่องของอ่า
ใช่ครับ
Navigator การนำทางนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ และอย่างที่ผมได้พูดกับคุณกิ๊กหน้ารถที่ระบบนี้มี
ค่ะ
Adaptive Cruise Control นะครับ
ค่ะ
ก็ตัวนี้เราก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งข้อดีของ
ค่ะ
Adaptive Cruise Control คือเราสามารถปรับระยะห่างระหว่างรถข้างหน้ากับความเร็วที่เราตั้งค่า เช่นสมมติเราอยู่บนมอเตอร์เวย์เราปรับ
ค่ะ
เอ่อวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ระยะห่างข้างหน้า
ค่ะ
สองร้อย เมตร มันก็จะ lock in อยู่ในความเร็วเท่านั้นแล้วระยะเท่านั้นด้วยนะครับ
อืมอืมถือว่าเป็นรถที่ตอบสนองความต้องการการใช้งานแบบครบครันเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะและสำหรับด้านนี้นะคะจะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของระบบไฟต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อไฟหน้ารถนะคะก็สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยเห็นว่าตรงนี้จะมีกล้องสำหรับที่ใช้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นใช่ไหมคะคุณน็อต
ครับ ถูกต้องครับเป็นกล้อง Night Vision ครับ
นี่นะคะอยู่ปุ่มนี้นะคะสามารถกดได้เลยอย่างในจอที่ทุกคนเห็นนะคะก็เขาจะตรวจจับในเรื่องของความร้อนของสิ่งมีชีวิตหน้ารถไม่ว่าจะเป็นพวก
ใช่ครับ
น้องหมาที่แบบบางทีเดินแล้วเรามองไม่เห็นใช่ไหมคะนี่ก็สามารถใช้งานได้เฉพาะเวลาตอนกลางคืนนะคะ
ถูกถูกต้องครับ ใช่ครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้คุณกิ๊กสังเกตก็คือหน้าจอข้างบนก็จะเป็น
ค่ะ
Head Up Display ครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนก็คือจะมีบอกความเร็วแล้วก็บอกเอ่อความเร็วของเอ่อป้ายกำกับความเร็วเนี่ยครับรับรองขับคันนี้ไม่โดนเอ่อใบสั่งแน่นอนครับตรงคอนโซลข้างหน้าตรงนี้เห็นไหมครับว่าเป็นลายไม้แบบวอลนัทนะครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ อืม อืม
option ที่เราใส่เข้ามาเหมือนกันครับ
คือซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าสวยครบลงตัวมากๆเลยนะคะใครที่อยากได้รถหรูๆแบบนี้นะคะ แล้วอยากได้สเปคนี้เลยนะคะ ต้องมาที่ เอ จี Car พระรามเก้านะคะ ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ ดูตรงทางด้านข้างประตูตรงนี้นะคะ เขาก็จะเย็บนะคะ ลายเป็นแบบ Diamond Cut เป็น Limited Edition นะคะ จากตัวเบลเล่เลยนะคะ แล้วก็
ได้ครับคุณกิ๊กแล้วก็ตรงข้างหลังคุณกิ๊กก็มี
ค่ะ
Diamond Cut เพิ่มอีกตรงเบาะหลังแล้วก็
อืม
เบาะสำหรับเอ่อ passenger seat ก็มีนะครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีโลโก้ของ
ด้านหลัง
Bentley ประทับไว้อยู่ด้วยนะ
นี่นะคะ เขาก็มีแบบว่าเย็บเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ สำหรับด้านนี้ค่ะ เป็นตัวปรับเบาะนะคะต่างๆ คือสามารถปรับได้เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านศีรษะปรับให้บีบกระชับเข้ามา หรือจะเป็นช่วงตัวต้นแขนไปถึงต้นขา
ครับ
แล้วคันนี้ที่ชอบมากๆ ได้ลองเล่นมาแล้วเมื่อกี้นะคะ คือเวลาเราขับรถนานๆ น่องเนี่ยมันเมื่อยแน่ๆ
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เขาก็จะสามารถปรับนะคะ เพื่อให้น่องของเราเนี่ยได้เหมือนได้พักในขณะที่เราขับรถไกลๆได้นะคะ
ครับ อันหนึ่งที่คุณกิ๊กน่าจะชอบก็คือมีเบาะเอ่อนวดด้วยครับสามารถปรับได้ทั้งหมดหกโหมดนะครับ
อืม ค่ะ
และนอกจากนี้ก็จะมีเบาะที่สามารถดันหลังคุณกิ๊กเผื่อขับรถนานๆหรือใครที่มีอาการปวดหลังก็สามารถดันหลังส่วนล่างได้อย่างดีเลยครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่บริเวณคอนโซลด้านหน้ารถกันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวกิ๊กก็จะเริ่มจากตัวนาฬิกาก่อนเลยนะคะ สำหรับตัวนาฬิกานะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีให้ในเบลเล่ทุกคันเลย เพราะว่าถือว่าเป็น signature ของรถยนต์รุ่นนี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วอันนี้เป็นปุ่มอะไรอะคะคุณน็อต
อันนี้ก็จะเป็นแบบถ้าเกิดท่านผู้ชมเคยเห็นรถเบนเล่ตัวคลาสสิกนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวแบบเปิดปิดแอร์ครับก็จะได้อารมณ์เหมือนืแบบเครื่องบินสมัยสงครามโลก
อ ม
แล้วตัวนาฬิกาก็มีความแบบอารมณ์
อืม
avionics สงครามโลกเครื่องบินสงครามโลกอะไรอย่างนี้นิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ หรูหราอลังการมากๆ
ครับ
แล้วพอเลื่อนมาถึงตรงนี้ อันนี้ก็แสดงความที่เป็นแบบว่าอัปเกรดจากรุ่นที่แล้วเยอะเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าจอเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมากๆ แล้วก็มีในเรื่องของอ่า
ใช่ครับ เป็นระบบทัชสกรีนหมดแล้วด้วยครับ
ฟังก์ชันต่างๆเยอะสุดใช่ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
เช่นหน้าจอหลักนี้ก็เราสามารถเลือกเอ่อปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับตรง
ค่ะ
vehicle status ก็คือเราสามารถปรับความสูงของรถได้ครับ เช่นเอ่อตอนนี้ก็อยู่ใน normal ธรรมดา สมมติเราไป off road หรือว่ามีน้ำท่วมนิดนึงเราก็จะกดเป็น race ก็ได้ครับ แล้วก็
อืม
สูงหน่อย off road ก็จะเป็นแบบ off road ก็จะสูงสุดนะฮะส่วนตรงนี้ก็จะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมด
ค่ะ
อี วี แล้วเราสามารถเลือกเป็น
อืม
sport
ค่ะ อีวี
อ่ะ
นี่เป็นโหมดอ่ะเกี่ยวกับอะไรอะคะ
เป็นระระบบเอ่อไฟฟ้าซึ่งถ้าเกิดเราขับอยู่ในประมาณความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะเป็นไฟฟ้าแต่มากกว่านั้นมันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดน้ำมันนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างอย่างนี้เราก็อยู่ในโหมดสปอร์ต
ค่ะ
สำหรับหน้าจอก็มีระบบฟังก์ชันเหมือนรถทั่วไปก็จะเป็นระบบ media ระบบนำทางโทรศัพท์ อะไรอย่างนี้ระบบปรับแอร์ปรับแอร์ก็จะเป็นแบบ
อืม
four zone นะครับ ปรับแอร์อิสระ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับตัวนี้ก็มี Apple CarPlay สำหรับคุณลูกค้าที่จะใช้แบบ Google Maps หรือว่า Spotify อะไรก็สะดวกสบายใช้ได้เลยครับ
ค่ะเพิ่งสังเกตว่าถ้าจะดู Navigator นะคะต่างๆเนี่ยก็สามารถดูได้จากตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ
ตรงทางด้านคนขับแล้วก็ทางผู้โดยสารด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ค่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องเอ่อด้านนี้กันบ้างดีกว่าตรงนี้เป็นที่ชาร์จ
เป็นที่ชาร์จมือถือ wireless ครับก็สามารถวางปึ๊บมือถือแล้วก็ชาร์จได้เลยครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็ส่วนตัวเกียร์นะคะหัวเกียร์ของเขาก็เป็นตาสัญลักษณ์นะคะของ Bentley แล้วนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
คือให้ความสัมผัสนุ่มนวลมากๆนะคะแล้วก็ดูหรูหรามากๆเลยแล้วมีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมอีกคะ
ตรงนี้ก็เป็นปุ่มกล้องเอ่อแบบ สามร้อยหกสิบองศาครับ
ค่ะ
ก็จะมีมุม Bird Eye View นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ขับรถไปจอดแบบเอ่อริมฟุตบาทก็สามารถดูตรงนี้ได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูข้างหลังข้างหน้าอะไรรอบด้านได้หมดเลยครับ
ค่ะ อ
ก็สะดืวกสบายคุณผู้หญิงคุณผู้ชายขับก็สบายครับจอดสบายครับ
ม ค่ะ
ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มเอ่อสำหรับคุณผู้ชมที่ไปเขาใหญ่ลงเอ่อ
ขึ้นเขาลงห้วยอืม
ขึ้นเขาลงห้วยอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นแบบ Hill Descent ก็คือ
ค่ะ
ตัวเครื่องก็จะแบบปรับโหมดให้เข้ากับการเอ่อลงเอ่อที่ชันอะไรอย่างนี้นะครับ
อืมช่วยชะลอความเร็วในขณะที่รถเข้าทางลาดชันนั่นเองนะคะ
ใช่ครับแล้ว ถูกต้องครับจากนี้ตัวลำโพงก็เป็นลำโพง Naim for Bentley ครับ มีทั้งหมด
ค่ะ
ยี่สิบ speaker ครับ ถือว่าเยอะมากๆครับ แล้วก็เป็นลำโพงที่ผลิตจากอังกฤษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ
ค่ะทีนี้นะคะเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะว่าเขามีลูกเล่นอะไรให้ผู้นั่งด้านหลังกันค่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะต้องบอกนิดนึงนะคะว่าประตูของ Bentley Bentayga รุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นแบบ soft close นะคะก็คือประตูเนี่ยจะดูดเข้าไปเพื่อช่วยในเรื่องของการแบบว่าที่เราไม่ต้องปิดประตูแบบว่ารุนแรงนั่นเองค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะว่าเขามีอะไรให้ชมกันบ้างค่ะเปิดเข้ามานะคะต้องบอกว่าอลังการงานสร้างไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นรถ เอส ยู วี ที่ด้านหลังเนี่ยกว้างมากๆเลยค่ะคุณน็อต
ครับ ถูกต้องครับ อย่างคุณกิ๊กสังเกตว่า headroom นี่เราเหลือค่อนข้างเยอะครับสำหรับคนที่ตัวสูงหน่อยก็นั่งสบายเลยนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็ยังมีสิ่งที่แอบเห็นอยู่ด้านนี้เลยนะคะนั่นก็คือตัวรีโมท
ครับ เดี๋ยวผมลองกดออกมาให้
ที่เอาไว้ในเรื่องของการ control ระบบต่างๆภายในรถยนต์เผื่อบางทีเนี่ยคุณน็อตนั่งอยู่ข้างหลังไม่สามารถที่จะเอื้อมไป
นี่ครับคุณกิ๊กครับ
ปรับ ด้านหน้าได้นะคะก็สามารถใช้ตัวรีโมทตรงนี้ได้เลยนี่นะคะ
ครับสำหรับรีโมทตัวนี้ก็มีฟังก์ชันเหมือนกับจอหน้าเลยครับ ก็คือสามารถปรับโหมดเอ่อแอร์โหมดเอ่อเพลงครับ แล้วก็ปรับสามารถปรับเสียงเพลงขึ้นลงได้ แล้วก็
ค่ะ
สามารถปรับเบาะให้เป็นเบาะร้อนเบาะเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยังปรับ
อืม
อันนี้ผมชอบมากเลยปรับเป็น lighting เป็น mood lighting ครับ ทั้งหมดมีทั้งหมดถึง
ค่ะ
สามสิบ สีเลยครับผม
แล้วแต่ว่าในวันนั้นนะคะอยากจะได้โหมดการขับขี่แบบไหนอยากได้ความร้อนแรงเร้าใจก็สีแดงอะไรอย่างนี้ไปธรรมชาติก็สีเขียวสีฟ้าอะไรก็ว่าไปนะคะ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับผม ครับ และนอกจากนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวม่านตรงนี้ก็มีม่านไฟฟ้าทั้งสองด้านเลยครับ สามารถเปิดได้ครับ
อืม ก็คือไม่ต้องมาดึงอะไรเองแล้วนะคะตอนนี้เป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วค่ะ
ครับแดดสบายนะครับ ต้องครับ ใช่ครับ แล้วระบบแอร์ข้างหลังก็เป็นแอร์ Dual Zone นะครับสามารถแยกแอร์ทั้งสองฝั่งได้ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ก็
อันนี้เห็นเป็นเป็นไฟ
อ่ะ อ๋อใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ตัวไฟนี้ก็เป็นไฟแบบ touch นะครับ ก็กดปุ๊บ
ค่ะ
สัมผัสระบบสัมผัสก็เปิดปิดได้ครับ
อืมค่ะ
ครับ
คุณน็อตค่ะเราปุ่มพวกนี้เอาไว้ทำอะไรได้บ้างอะคะ
ปุ่มพวกนี้ก็สำหรับใครที่ออกงานบ่อยๆ ก็สามารถพวกแขวนพวกเสื้อเชิ้ตเสื้อสูทอะไรได้เลยครับผมมีทั้งสองฝั่งเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าด้านนี้นะคะเขายังมีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับใครที่แบบว่ามีแก้วกาแฟนะคะ
อ่าใช่ครับ
ก็สามารถดึงออกมาแล้วก็วางแก้วกาแฟได้ถึงสองแก้วเลย ยังไม่พอค่ะ ถ้าเกิดว่าลืมของไว้หลังรถ ก็คือไม่ต้องลงไปนะคะก็คือปรับพับเบาะอย่างนี้ได้เลย
ครับ หยิบได้เลยครับ
แล้วก็เอื้อมหยิบได้เลยถือว่าใช้งานง่าย
หรือจะแขนใหญ่หน่อยก็หรือว่าใครชอบแบบนี้ก็วางแขนอย่างนี้ได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะโอ้โหค่ะ และตัวเบาะนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่จะพับได้แค่ตรงนี้อย่างเดียวนะคะ ยังสามารถพับได้ทั้งหมดเลยเผื่อบางทีนะคะ คุณไปซื้อพวกเอ่อต้นมงต้นไม้อะไรพวกนี้นะคะ
ใช่ครับ
หรือว่าเอ่อของที่มันมีลักษณะยาวมากๆนะคะ ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลย
ถูกต้องครับ
คือต้องบอกว่าอันเนี้ยเขาก็ทำมาตามความต้องการของการใช้งานของคุณแล้ว คุณผู้ชมค่ะเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะว่าเจ้าตัว Bentley Bentayga คันนี้นะคะเขาจะกว้างขวางแค่ไหนนะคะในเรื่องของภายใน แต่ว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เห็นนะคะว่าเวลาเปิดฝากระโปรงต้องกดตรงไหนนะคะ กดตรงนี้ค่ะง่าย ๆ เลย นี่เลยค่ะ กว้างสมใจเลยไหมคะ มีอะไรให้บ้างคะคุณน็อตคะ
ครับสำหรับด้านหลังเราก็ได้ใส่ Option Luggage Management ครับ ซึ่งตัวเสาตรงนี้เราสามารถปรับเลื่อนได้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีพวกของชำหรือว่าสัมภาระอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถแยกกันได้นะครับ
ค่ะ อืม
และอีกอย่างที่เราแถมก็คือเรามีชุดเอ่อ Car Care ของ William Racing ครับ ซึ่งใครเป็นแฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ วัน นะครับ ก็จะรู้ว่าทีมนี้เป็นทีม เอฟ วัน ของอังกฤษนะครับ
ค่ะ เห็นได้ยินมาว่ามีอย่างอื่นแถมด้วยมูลค่ากว่า สองแสน บาทเลยทีเดียว
อ่าใช่ครับ ส่วนไอตัว Home Charger นี้ก็เป็นอันที่เราต้องเสียเงินนะครับ ก็เราก็แถมมาให้ครับกล่องสวยงามครับ
ค่ะ
มีโลโก้เบนเล่ครับ โอ้และอีกจุดหนึ่งที่ผมลืมบอกก็คือว่าฝาปิดท้ายนะครับ
ค่ะ
ก็เราสามารถตั้งค่าปรับความสูงได้ครับตรงนี้ถ้ากดหยุดแล้วเราก็กดค้างประมาณ
ค่ะ
ห้า วินาทีครับ จะมีเสียงดังตึ๊ดคราวนี้เราก็สามารถปรับได้เราต้องการได้นะครับสำหรับการปิดฝาท้ายครับ
สำหรับใครนะคะที่เป็นสาวตัวเล็กนะคะ อยากจะแบบว่าลองใช้งานนะคะ คือต้องบอกว่าพอเปิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะคงล็อกเดิมเอาไว้นะคะ ที่เราล็อกฝากระโปรงเอาไว้นั่นเองค่ะ
ครับผม ครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเจ้า Bentley Bentayga วี สิบ Hybrid นะครับสามารถเข้ามาชมได้ที่โชว์รูม เอ จี Car บนถนนพระรามเก้าครับ เราเปิดตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งทุกวันเลยนะครับ นอกจากนี้คนที่ซื้อรถเราไปก็มี warranty สอง ปี ห้าหมื่นโลแล้วเราก็ยังมีศูนย์บริการรับรองรถลูกค้าด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ AG Car and Marine ค่ะ และนอกจากนี้ยังสามารถโทรเข้ามานะคะ สอบถามกับทางที่ปรึกษาการขายได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามเราด้วยนะคะ แล้วก็ไปติดตามกันนะคะว่าคลิปหน้าเราจะมีรถสวยๆคันไหนมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันอีก วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ